ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ หนึ่งร้อยแปด มาถึงปางไฮถิ่นของซิปไลน์ทั้งทีห้ามพลาดเล่นซิปไลน์เลยจ้า คลิปนี้จะพาไปดูซิปไลน์ที่น่าไปมากๆนะคะ จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า เช้านี้นะคะก็มาทำความสะอาดห้องกันเหมือนเดิมนะ หลังลูกค้าเช็คเอาท์ไปแล้วเนี่ยก็มาเก็บห้องทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อย รอพร้อมต้อนรับลูกค้าที่อาจจะ walk in เข้ามาหรือว่าลูกค้าที่จะเข้าพักวันนี้นะคะ บรรยากาศติดลำธารดีๆแบบนี้ทำงานไปด้วยฟังเสียงลำธารไปด้วยบอกเลยว่าฮิวใจได้ดีมากๆเลยนะคะ หายเหนื่อยเลย วันไหนที่ปุ่นมีเวลาว่างเนี่ยปุ่นก็จะมาลงมือทำความสะอาดด้วยตัวเองช่วยเจด้วยนะ เรื่องความสะอาดเนี่ยเราใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ อย่างร่องประตูอะไรแบบนี้ก็ต้องเช็ดให้เอี่ยมเลยนะ จุดต่างๆในห้องก็ให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดเป็นพิเศษด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้ลูกค้ามาพักแล้วเนี่ยได้ความประทับใจเรื่องความสะอาดและการบริการกลับไปค่ะอ่ะว้าไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปซิปไลน์ที่หนึ่งในหมู่บ้านปางไฮนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าในหมู่บ้านปางไฮเนี่ยเป็นแหล่งของซิปไลน์เลยนะ มีซิปไลน์ให้เพื่อนๆเลือกเล่นหลายเจ้าเลยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆ เพราะว่าวิวเขาสวยมาก อยู่ท่ามกลางเขากลางป่าเลยนะคะ แล้วก็เขาเคลมไว้ด้วยนะว่าเขามี roller coaster ที่ยาวที่สุดเลยนะ roller coaster zipline ของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ คือเป็นรางแบบนี้เลยอ่ะทุกคน แล้วก็ห้อยไปตามรางแบบนี้นะคะ หรือว่าจะมาเล่น zipline แบบปกติแบบนี้ก็ได้นะคะ คือก็มีให้เล่นเหมือนกัน หรือถ้าใครยังใจไม่กล้าพอเหมือนปุ่นนะ อยากเล่นแต่ก็กลัวความสูงอย่างเงี้ย ก็มาจิบกาแฟที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็มีคาเฟ่ด้วยนะ บอกเลยว่าบรรยากาศก็ดีมากๆด้วย พูดมาตั้งนานก็ลืมพูดชื่อของ zipline นะคะ ที่นี่ก็คือ Jungle Fligh นะคะ ที่เชียงใหม่ในหมู่บ้านปางไฮนั่นเอง ลูกค้าที่มาพักกับเราเนี่ยอยากมาเล่น zipline เนี่ยก็เราสามารถให้คำแนะนำได้นะคะ เพราะว่าที่นี่มีหลายเจ้าเลย รวมถึงมี เอ ที วี ให้เล่นด้วยนะคะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสะพานเดินแบบนี้ทุกคนมันยาวมากๆเลยนะ น่าเล่นมากๆเลย หรือมาจิบกาแฟเนี่ยวิวที่นี่ก็ดีมากๆนะคะ คืออยากให้ทุกคนไปดูสถานที่จริงอ่ะบรรยากาศมันดีมาก แล้วก็อากาศหนาวเย็นเพราะว่าเขาอยู่บนยอดสูงเลยนะคะ จะเห็นวิวเขาข้างหน้ากล้องอาจจะจับไม่เห็นนะ แต่ว่าเป็นวิวเขาที่สวยมากมีเขาล้อมรอบเลยนะคะ แล้วก็ต้นไม้ต้นใหญ่สวยร่มรื่นมากๆจริง ๆ แค่มาพักผ่อนนั่งจิบกาแฟตรงนี้ปุ่นว่าก็ฮิวใจสุดๆเลยนะ จุดที่ปุ่นยืนอยู่ให้ดูเลยว่าต้นไม้ที่นี่สูง แล้วก็ร่มรื่นมากจริงๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฐานที่เขาเล่น zipline กันนะคะ เห็นเขาเล่นวันนั้นนะบอกเลยว่าอยากเล่นมาก ดูมันแบบสนุกแล้วก็เสียวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอไปทำใจเรื่องการกลัวความสูงของตัวเองก่อนนะ ถ้าวันไหนทำใจได้เนี่ยจะมาเล่นแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูแน่นอนนะ เพราะปุ่นว่าที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ที่ปุ่นแนะนำมากๆเลยนะ เรื่องวิวบรรยากาศสถานที่ แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ในการเล่นนะคะ เพราะว่าเขามีในส่วนของ roller coaster zipline แบบเนี้ยที่ที่อื่นไม่มีนะคะ ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบหวาดเสียวนะแนะนำมาลองเลยนะ ที่นี่ work มากๆเลยนะคะ และยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ความเขียวชอุ่มของต้นไม้เนี่ยมันก็จะแบบดีมากๆเลยนะ แล้วบางวันเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นหมอกอยู่บนนี้ด้วยนะ หมอกจะฟุ้งแล้วก็คือวิวสวยมากๆเลยนะคะและวิวสะพานไฮไลท์นี่ก็คือยาวมากๆน่ามาเดินเล่นถ่ายรูปสุดๆนะคะ เอาง่ายๆนะทุกคนคือในกล้องอ่ะมันไม่เท่าแบบเสี้ยวหนึ่งของตาเนื้อเราเลยนะคะ วิวมันดีมากจริงๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาแวะกินน้ำเงี้ยวบนนี้นะคะอยากบอกว่าวิวหลักล้านมาก น้ำเงี้ยวบนนี้ก็อร่อยมากๆนะคะ อาหารอร่อยๆคู่กับวิวดีๆแบบนี้โหโคตรดีต่อใจเลยทุกคน ในบรรดาเมนูเส้นขนมจีนนอกจากกินกับแกงแล้วนะคะ ก็มีเมนูน้ำเงี้ยวเนี่ยแหละเป็นอีกเมนูที่ปุ่นชอบกินมากๆเลยนะ ปุ่นรู้สึกว่ามันแบบนัวกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ ชอบความหอมของเครื่องเทศนะ แล้วก็รสชาติของมันนะคะปุ่นว่าเป็นอะไรที่แบบกินง่ายแล้วก็กินได้เรื่อยๆนะ ก็เป็นอีกวันที่อิ่มอร่อยและมีความสุขมากๆค่ะ ช่วงนี้นะเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ยก็อยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหมู่บ้านปางไฮกันเยอะๆนะคะ เพราะที่นี่มีที่เที่ยวเยอะนะ แล้วก็มีคาเฟ่สวยๆ มี zipline ให้เล่นมีกิจกรรม adventure ให้เพื่อนๆเล่นด้วยนะคะธรรมชาติก็สวยวิวก็ดีอากาศก็ดีดีเย็นสบายตลอดปีกลางคืนหนาวเลยนะคะ บอกเลยนะว่าใครยังไม่เคยมาปางไฮอยากแนะนำมากจริงๆนะคะ แล้วก็มาเชียงใหม่อย่าลืมนึกถึงเรานะ Chertarn Homestay ที่พักติดลำธารในหมู่บ้านปางไฮค่ะ